สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Scum Test Day 1 มา
เซิร์ฟเปิดใหม่ชีวิตใหม่ครับ New Life
เราไปสร้างถิ่นฐานกันตรงไหนดีวะ
แล้วแต่พี่เลยให้พี่เลือกเลย
งั้นเราอยู่โซนกลาง map ไหม เวลาไปไหนมาไหนจะได้ง่าย
เอางั้นเลยเหรอพี่
เออ
เออผมแล้วแต่เนี่ยผมอะไรก็ได้แล้ว
ล่อตีน พี่ว่ามันล่อตีนไปว่ะแป๊บนึงนะคิดก่อน เดี๋ยวรอปรึกษาหารือก่อน เราฟาร์มทุกอย่างรอดีกว่า
<laughs> ได้ได้
เดี๋ยวพี่สร้าง squad ก่อนนะครับ
ตอนนี้เรา ผมว่าผมอยากลอง test ของในเซิร์ฟเวอร์ดูเดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มกันในสนามบินดีกว่า
วิ่งเลยครับ ทางไหนวะสนามบินเนี่ย
ทางนี้
ไปไหนกันเนี่ย
อยู่สนามบินพี่มาดูผมมาดูประเทศตอนนี้เป็น test เฉย
เห็นส้มๆวิ่งอยู่ในสนามบินนะใช่ป่ะ
อยู่ไหนกันอะ
ๆใช่
ก็ตั้งคนอื่นเป็นรองลงมาแบบว่ารับคนเข้า squad ได้อย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่ม loot ที่แรกแล้วครับ ได้.45
เลือก location ที่ว่าเราจะสร้างฐานกันเลยก็ได้หรือว่าจะริม
ยอด
A0 เลยก็ได้เห็นป่ะ ติ่งติ่งข้างล่างอ่ะเห็นป่ะ
A0 ติ่งล่างเหรอ
ริมเมสู
มันไม่มีที่ฟาร์มเปล่าพี่เชนตรงนั้นน่ะ
อ่า ใช่แต่จะไกลหน่อย
หรือ A1 บ้านเก่าต่อไหม
มันก็ได้นะ A
นี่เราได้มีดนะครับ เป็นปืนที่ไม่ใช้
อุ้ย
โอ้ยเจอแล้ว มานี่ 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 คุณต้องเป็นหัวหน้าคนต่อไป
อืม
ถ้าต้องกดตั้งอะไรยังไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังจะตั้งเอง
โอเค
ได้
ตอนนี้แจมเป็นหัวหน้าแล้ว โอ้ ได้20คนเลยว่ะ ฉลาดจัด สุดยอด 20 คนก็คือครึ่งเซิร์ฟ ไม่เจอ zombie เลยว่ะ โอ้โห พูดเสร็จปุ๊บเจอเลย
มันกำลังโหลดพี่
ต่อฟาร์มหมดแล้ว
zombie กำลังโหลด
บ้านเนี้ย
ใช่ แล้วเจอใครไม่เจอเจอไอ้อ้วน
อืม
อยู่ไหนกันเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย
สนามบินครับ
ตรงไหน
โอ
อยู่ใน
้ผิดกว่า
โดมทหารเลยพี่เชน
ขวามือป่ะ
ใช่ใช่
ได้ยินเสียงอะไรตูมตามไม่ต้องตกใจนะครับ test อยู่
ต่อไปมีข้อแป๊บต่อไปข้อแป๊บสิ
อันนี้มันแรงกว่าท่อแป๊บอะ สุดยอดที่บีจูบุ
อ้าวชิบหาย
อ๋อ
โอ้หมวกใส่หมวกก่อน
นี่อันนี้
เออ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ไม่สู้ละเบื่อหนี พันผ้าก่อนพันผ้า
เออ
โอ้แล้วแจ
ว้า
นออกมาไม่ปิดประตูอ่ะ ไอ้อ้วนนี่อย่าไปสู้มันนะเสียเวลา
มีเศษผ้าไหมเนี่ย
เสื้อไง
ไม่มีกันไกลอ่ะ
พี่เชมาเคาน์ตี้ครับ
ไหนไหนเข้ากับคนไหน
อยู่เนี่ยมันกำลังฟันอยู่เนี่ย
โอ้มีแต่ลูกกระสุน
มาได้แล้วมาอยู่นี่ครับ
เพิ่งดึงไปนะ
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอยู่ดีก็เต็มเลย
เราจะตายแล้วอ่ะรอ
ระเบิดตรงนี้ระเบิดอยู่ตรงนี้อย่ามาอย่ามาตอเลอร์
นี่ Walking Dead มา Walking Dead ดูมาเยอะดูมาเยอะ
นี่ระเบิดอยู่ตรงนี้
ชิบหายชิบหาย
ระเบิดไปแล้ววิ่ง ระเบิดไป
ไว้ทุกคนดูทรมานกันไป
ระเบิดไป วิ่ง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 
จะรอดไหมเนี่ยกูจะรอดไหมเนี่ยซิมบับเว
ไอ้มิกระเบิดอยู่ไหน
ผม รอให้แล้วผมรอให้แล้วผมรอให้แล้วระเบิดอ่ะ ผมรอมาหาจิบิจุบุ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอขึ้นรถด้วย
เฮียแล้วคือปืนไม่มีถ้าใจขึ้นรถอ่ะมันระเบิดรถแน่นอน
เฮ้ยมีแต่กระสุนมันไม่มีปืนว่ะ
พาเยอะกัน
ข้างหน้าเนี่ย
รู้สึกว่ามันจะลื่นขึ้นนะ
โอ้
ลื่น
จริงนะ
มีหุ่นยนต์เห็นหุ่นยนต์เดินด้วย
มาก เรียบร้อย โอเค
นี่ไง
เอาหู
โอ้ไม่ยอมตายไม่ยอมตายจริงๆนะน่ะ
แล้วก็
มีแม็ก9 มมกับกระสุน9 มมอยู่ในรถนะ
อืมของดี
จุด45 โอ้
ของก็ไม่ต่างจากเดิมมากนะพี่
นี่แหละ นี่แหละที่ต้องการ
ต่างอยู่ แต่ก็ไม่มาก
ใช่ไม่ต่างจากเดิมมาก
ไม่
โอ้
ไม่ใช่แบบว่า drop Barrett แบบเวอร์เกินอะไรเงี้ย
ใช่
ถุงมือยิงปืน ในตอนนี้ก็ขี้เกียจหยิบแมกกาซีนนะ
อุ๊ย
จิบิเจอค้อนเอาไหมครับ
เอา
เอาแล้วเว้ยค้อนไปทุบ zombie
นี่ครับกระสุนอยู่ตรงนี้ กระสุนอยู่ตรงนี้
ไม่เอาอะไรอ่ะ กระสุนเหรอ
กระสุนเนี่ย ตามพื้นเนี่ยเก็บกระสุนเนี่ย
ที่พื้นอ่ะ สีเขียวไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งไม่ใช่มันยิงนกอ่ะ
ใช่มันเป็นกระสุนยิงนกพี่ไม่ต้องเอามาหรอก
เออนี่แหละ Open Inventory
โอ้โห zombie โหดมาก
นี่
zombie โหดมาก
แบตเตอรี่แบตเตอรี่
เดี๋ยวเอาค้อนไปให้จิบินักทุบก่อนนะ อ่ะจิบินักทุบ ค้อนอยู่ที่พื้นค่ะ เฮ้ยนี่ปืนที่ใช้ M9 ว ถือใส่มือไว้
เฮ้ย
หุ่นเกิด
แถวนี้มีหุ่นวะเนี่ย
จีบี
ตอนนี้อยู่ไหนกันนะสนามบินเหรอ
ใช่พี่
ต่อมาต่อมา
พร้อมแล้วยังพี่
เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยว
หืม จะวิ่งมาเหรอ
หาฟาร์มของไปด้วย
อ่ะวางที่พื้นนี่
โอเค
โอ้โห โดดเด่นเป็นสง่าครับ
เผื่อได้รถได้อะไร
สนามบินมีรถแล้วพี่หนึ่งคัน
หุ่นยนต์เห็นจีบีว่ะ ต้องไปจากตรงนี้เว้ย
ได้เรา stream อยู่เราต้องวิ่ง
ไหนหุ่นยนต์วะยังไม่
โอเค
อยู่ข้างหลังโดมเนี่ยเห็นไหม
เห็นเลย
ข้างหลังแจนอ่ะ มันมีไฟแดงๆอยู่อ่ะ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องวิ่งเข้าโดมนิดนึง เอ้า เจอกระเป๋าพี่เชน
zombie มาจ้า
โอ้ยกระเป๋าเพียบเลยเนี่ย
นักโทษ ใช่นักโทษ
เอ้าทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
หยิบกระเป๋าไปเผื่อทีมนะครับ
มันมี zombie อยู่
ทีมเราต้องการกระเป๋านะครับ
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
เดี๋ยว ขอกระเป๋าใส่รถก่อน
ว่าได้ยินเสียงใครตามหลังมา
อะไรวะเนี่ย
ไอ้สารเลว
นี่ไง ต่อย
อย่าชนะ อย่าแม้แต่จะคิด
ทุบมันแจนทุบมัน ไม่ทุบอีก เราทุบไปก่อน ทีเดียว มิ้งขอกระเป๋าเก็บในรถ
ตาย
มาบ มาบ
แต่ zombie มันเยอะไปหน่อยว่ะ
ใช่ อย่างนี้ลดน้อยลงกว่าเดิมแล้วเนี่ย
เชี่ยเอ้ยหุ่นยนต์เห็นกูได้ไงเนี่ย
เรียบร้อย
ได้ backpack ซะหน่อยเอ้ยเฮียไม่ได้จะนอน
หนีหุ่นยนต์เจอ zombie อีกแม่ง
นอนเฉย เหี้ยละ เรากินหาอะไรกินก่อน
โอ้โหหุ่นยนต์ยังตาม หุ่นยนต์ตามติด หุ่นยนต์ตามติด ซิกแซกกระโดดแบบเคาน์เตอร์ เฮ้ย เฮ้ย
ร้อย
เดี๋ยวเอ้ย
มีปลาป๋องมัน
กูไปก็ได้ โอ้ย ใจหาย
อ้าวโทษพี่
อ้าว
ล่วง <laughs> เรียบร้อย
โอ้ zombie แถวนี้เยอะว่ะ ดีมันไม่มาพร้อมกันถ้ามาพร้อมกันนี่ตายละ
เขาเป็น Alone Survivor นะครับ
ใช่
FP Gamer
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันขอหาของดีๆก่อน
เขาเป็น Werewolf หมาป่าเดียวดาย
อะไรมึงเนี่ย มึงตายไปสักทีสิ คิดถึงคาตาน่าเลยอ่ะ
มีแขกมาได้รับเชิญเยอะ
ไปเราไปหาที่ตั้งรกรากกันมันจะได้มีที่เก็บของ
ใช่ จะทิ้งคนไว้ฟาร์ม
โอ้นอน พกคนไว้บนหลังคาเขาชอบ
อ่า
นะครับ พร้อมออกเดินทาง เฮียที่นั่งประจำตำแหน่งใหม่ว่ะ
ไม่มีเสียง zombie ระเบิดเกิดขึ้น
มันระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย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 
ตรงเมืองเมื่อกี้เหมือนรถ drop อะสีขาว
จริงเหรอ งั้นเราไปดูไหมพี่เชน
หน้าข้างหลังกันนะ
ให้เขาจัดการของไปเราไปดูรถก่อน เฮ้ย รถตำรวจวะ
แต่รถเราคันเล็กมาก
ใช่ปะ
รถตำรวจ รถตำรวจ
สีน้ำเงิน
เตรียมเห็นเตรียมเห็น
เออ
พี่เชนลงเลยครับ เรามีที่ซ่อมรถไหมอ่ะ
เปิดให้เดี๋ยวเปิดให้รอรุดของ
เฮ้ย เรามีที่ซ่อมรถพี่เชน
12 นาที
โอเคได้อยู่พี่
พี่เชียนซ่อมรถก่อนไหม
เฮียรถไหลเปล่าเนี่ยรถไหล
รถไหลรถไหล
เก็บของ หาของกินแบบ หิวข้าวจัดเลย
แต่คนน่าจะไม่ค่อยมาเลทแล้วมั้งเพราะเราอยู่ไกล
ใช่
เอาแล้วมิ้งไปไหนเอาไม่เห็นแต่ฟาง
ตัดปัญหา ตัดปัญ หาขึ้นตรง ใช่
เราไปฟาร์มเขื่อนก็ได้
เนี่ยเอาที่พื้นเอาที่พื้นระดับไม่ต่ำระดับมากเนี่ยพี่แถวเนี้ยแถวน้ำเนี่ย ในแถวนี้กำลังสวยเลยเนี่ย
สวยสวยสวย
ไม่ร้อนด้วยหมดปัญหาเรื่องใส่เสื้อผ้ามากชิ้นเนี่ย ตั้งแถวนี้ก็ได้พี่
มาครับซิมบับเวและฟางมาขนไม้ตรงนี้ครับ
ได้ครับ
อ๋อเราขี่รถไปใส่เลยดิ
ใช่พี่ ลากขึ้นมาโลด เวลาเพื่อนโดนยิงเจ็บขาเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วพี่
เออ
เนี่ยดังคำที่ว่า
บอกเลย
เข็นรถขึ้นภูเขาอ่ะ
เฮ้ย zombie เกิด
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาหนึ่งตกนะครับตกนะครับ
เออ มันตกได้ด้วยเหรอวะรถคันนี้
zombie เกิดครับ
พอครับขี้เกียจขับแล้ว
ต่อ
ที่เกียจเข็นแล้วเยอะ
เน่าแยะทำอะไรก็เน่า
ไหนเราลองเข็นบ้างดิ
เอาละครับมุ่งหน้าสู่บังเกอร์นะครับ แล้วก็ขวานี่ปะ
ตรงไปก่อนพี่
ซ้าย ซ้ายแล้วหักซ้าย
เออนั่นแหละตรงไปเลย ซ้ายซ้ายพี่ซ้าย นั่นแหละบังเกอร์
เออนั่นแหละ
ตรงไหนดีวะจอดรถ
จอดใกล้ๆกันนะพี่ข้างหน้าใกล้ๆเช็คผีเช็คคุณก่อน โหไกลเกิน
บังเกอร์นี่ข้างในมี zombie เหรอหรือว่าอะไร
โอ้โห
ใกล้เกินเหรอ
นะ
ผีระเบิดมาแต่ไกลเลยพี่
เดี๋ยว ขอเก็บรถขอเก็บของในรถก่อนนะครับ
เตรียมกระสุนให้พร้อมครับไม่มีปืน
ของ
ลงยาก
เดี๋ยวนะ
ครับ
งงกับปืนอยู่เลยเนี่ย
เคลียร์
โอ้เยอะใช้ได้เยอะใช้ได้
คุณหันมาพี่ เปิดประตูบังเกอร์เลย
อ้าว
เข้าบังเกอร์ก่อนค่อยว่ากัน
พี่แซนตามมาทันไหมเนี่ย
อ้าว
อะไรนะ
ตามมาทันไหมเนี่ยบังเกอร์เนี่ย
ไปเข้ามาละมาละ
เข้ามาพี่เข้าไปเข้าไป
วิ่งแล้วแม่งเหนื่อย
ไม่มีอะไรก็ลูดออกมาทิ้งไว้ข้างนอกโหนี่น่าสนใจ
อยากได้ปืนดีๆ
มันหลังจะเข้านะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปิดประตูเหรอเดี๋ยวโอ้ชิบหาย
โอ้โห
ถอยมาพี่ถอยมาถอยมาถอยมา
พี่แซนถอยมาอยู่ในกระสุนเขาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ค้างค้าง
อ้าวไปกดตัวทีเหรอ
ใช่
อื้อหือ <laughs> กด A W A W รัวๆเลยอ่ะ เอาพี่ยา พันแผลซะพี่แซน
มันมีที่แบนเดดเนาะ
เวลาลงบังเกอร์อะ
อ๋อโอเค
รูทไปเลยพี่ ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ มั้งนะ
ไม่มีไม่มีไม่เจอเลย
บังเกอร์มันก็โหดร้ายอย่างนี้แหละพี่ เป็นธรรมดา แต่ของอ่ะมันคุ้มอะ เลย เจอห้องล็อกเกอร์แล้ว Barrett แตกที Barrett ต้องแตกกันนะพี่ต่อนะ
เฮ้ยแอสไพรินว่ะ
นี่ Barrett แตกพี่แต่เป็น scope <laughs> มาแต่ scope ว่ะ แม็ก AK พี่ขึ้นมาเอา
ยังไม่ได้
โอ้กระเป๋าแอสซอล
ไงพี่แซนใช้กระเป๋าแอสเซลไหม
ก็ได้นะ
scope Barrett แตก
เฮ้ย Desert Eagle แฟะ
สองอัน ปิดปิดไอ้นี่ซองปืนพกพี่ ปิดประตูด้วยนะเข้ามาแล้ว
อยู่ไหนนะอยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบนนะตามชื่อมาเลยอยู่ในห้องอาวุธ
ใช่ MB5
ตอนนี้ก็อยู่ในห้องอาวุธ
กระสุน M
นะครับมิง หมดแล้วใช่ไหม มีแค่ที่พื้นเลยเนาะเดี๋ยวให้พี่แซนมาเก็บที่พื้นดีกว่าของพี่แซนโอเคอยู่
Safety pin นี่ไปทำอะไรวะ อยู่ไหนนะอยู่ตรงพื้นเหรอ
เข้ามายังอ่ะเห็นชื่อต่อกับมิงยัง
เห็นแล้ว
กระสุน M16
โอ้โห
น่าคุยจังเลย ฝั่งนู้นไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
อุ้ย Night Vision
หนทางยังอีกยาวไกล
ไป turn on ทำไมเนี่ย turn off ได้แล้วสิ่งที่ต้องการที่สุดในชีวิต เฮียมึงมาจากไหนมึงเนี่ย
ใช่เหรอ เฮ้ย
อยู่ดีก็เกิด
เฮียลูกปืนหมด
เฮียอยู่ดีก็เกิดต้องเคลียร์ก่อนเพื่อสุขภาพทีม เชี่ยมิงโอ้โหเฮียเอ้ยดอก
เสียงดังจังวะ
โอ้
4 ตัว
โหผมได้ยินเสียงแล้วพี่ วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ววิ่งขึ้นมา
โอ้เฮีย
โอ้ยพี่ยิงผมพี่แตน
อ๋อ sorry เฮ้ยมันไม่มีเป้าให้เล็งอ่ะ
เฮ้ยต้องมีระเบิดต้องมีระเบิด อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะยิงก่อนต้องมีระเบิดอยู่ไหนวะ
เฮียเฮียเฮีย
ไอ้เชี่ย
อุ้ยเฮียเฮียไอ้เฮียนะ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เฮ้ย
มันอยู่ไหนวะ โห
เกิดอาเพศอะไรขึ้นมาเนี่ย
นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อมันมีระเบิดอยู่หลังประตูไม่เป็นไร
พี่แซนหลังเข้าหลังเข้า เฮ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะพี่แซนเซิร์ฟนี้ zombie
เอาหลังชนกันเอาหลังชนกันไว้ เอาหลังชนกันไว้พี่ รอมันขึ้นมาแล้วยิงทีเดียว
กระสุนหมดว่ะ
เฮ้ย zombie ระเบิดระเบิดแล้วว่ะ
โอเค
bomber ระเบิดแล้ว bomber เหี้ยไงวะเนี่ย15 นาที เกิดแบบนี้เลยเหรอ
อืมธรรมดาพี่ หลังเข้าพี่
โอ้
ตาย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 
ไม่มีกระสุนอ๋อมีกระสุนด้วย เฮ้ยมันเช็คกระสุนยังไงนะต้องกดขวาเช็คเดียวเลยเหรอ
ชิป R ชิป R
แย่แล้ว หลังเข้าพี่
อุ้ยเหี้ย ไม่ยิงไม่โดนวะ
เหี้ยเอ้ย
กระสุนเนาะ
โอ้กระสุนหมดตัวเลยอะเอาจริง มาอีกแล้วว่ะมิง
อืม ถ้ามาลงคนเดียวแล้วก็ผมพันผ้าแป๊บนึงพี่
ที่หลบ
เฮียที่ถ้ามาคนเดียวนะผมบอกเลยพี่สนุก
เช
สนุกเลยแหละ
ย ปิดประตูก่อนนะ
เอาพี่แซนแบ่งกระสุนปืนลูกซองไปพี่
อะไรนะ
อ่ะ
แม่งมาไงวะเนี่ย อ๋อมีร่างอีกตัวหนึ่งร่างอีกตัวหนึ่ง มันประตูไหนวะเนี่ย แม่งเอ้ย
ทุกประตูอะพี่ตอนเนี้ย
สถานการณ์ สถานการณ์แม่งโคตรแบบ สร้างวีรบุรุษอะ
อีก
โคตรเหี้ยเลยแหละ
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษสัสๆ กูไม่มีกระสุนแล้วด้วย ไปห้องอื่นไหมห้องนี้ไม่น่ารอดแล้วว่ะ
ไปเลยพี่ ตรงนี้เสียงเริ่มเงียบ ตรงนี้เสียงเงียบ
พี่แซนไม่ได้ปิดประตูเอาปิดประตูใช่ไหม
เออเงียบเลยว่ะ
ทำอะไรกันอยู่
ลงบังเกอร์พี่ไอ้ชุดเกาะชุดเกาะ
เดี๋ยววิ่งตามไปแป๊บนึง
ชุดเกราะเหรอโอ้เต็มแล้วว่ะ
มีไปคอก ปิดประตูด้วยพี่เข้ามาครับไม่ปิดประตูเนี่ย
พี่อยู่ห้องหนึ่งพี่อยู่
เราเอง
ไอ้หมวกหมวกหมวกพี่หมวกหมวกทหาร
ห้องหนึ่ง
เดี๋ยวนะ9 มมเหรอ
อ่า
เออ9 คูณ 39 mm นี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเป็น9 mm เลย
ตอบเลย เออเอ้ยนี่ไง Tracer Armlet Box เอาไปเลยทั้งบล็อกเนี่ย
มา
หมดแล้วไม่มีแล้ว
เตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะคือประเด็นคือมีแม็ก มีแม็กปืนพกแต่ว่าไม่มีกระสุนว่ะมันใส่กระสุนยังไงวะ
ก็ลากใส่เลย
อ๋อเทียหมด
ต้องเอากระสุนลากใส่ในแม็กก่อนพี่ แล้วก็กด reload
เดี๋ยวนะกระสุนเหรอไม่มีกระสุนมาชิบหายละ แล้ว shotgun ต้องมีแม็กป่ะไม่มี shotgun มึงมีแม็ก
แล้วก็ไม่ต้องมีแม็กพี่ แล้วก็มีแค่กระสุนแล้วก็ reload ได้เลย
ก็คือกด R reload เหรอหรือว่าอะไร
ใช่กด R reload ได้เลย
ก็คือถ้าพี่แซนใส่ magazine เรียบร้อยแล้วกด R reload เหมือนเกมยิงทั่วไปเลย
เฮ้ยไม่มีคนที่เหมือนพวกเราอ่ะ
หืม
คนนึงตายอยู่ เนี่ยต่อมานี่ดิ
ใช่เหรอไม่มีนะพี่คนอะ
มีเนี่ย
ผี
อยู่
ไม่มี
นี่
บังเกอร์
คนพี่ในเนี้ยนอกจากพวกเราอะ
ผีเหรอ
อ๋อผีผี
อ๋อนี่ผีเหรอทำไมแม่งเหมือนพวกเราเลยวะข้างหลัง
มัน
อยู่บัง
มันก็คนเหมือนเรานี่แหละพี่
มันยังสดใหม่อยู่ไง
อยู่บังเกอร์ไหนกัน
เกือบไปแล้วกูเกือบไปแล้ว
อยู่บังเกอร์ไหนกัน
บังเกอร์แถวบ้านเลยพี่
บังเกอร์ตรง สมมติออกจากบ้านเราเลี้ยวขวาอ่ะพี่เชน
มี camera lens อยู่นี่
แต่ว่าเลนไม่รู้ไปทำไมเหมือนกัน เจอแล้วไฟแช็ก
เออเนี่ยตามต่ออยู่
อยู่ไหนวะ
เอาละเราต้องไปต่อ
คุณ ปะ
ไป ใครอาสาเปิดประตูครับ
ผมเอง
เราเองก็ได้นะ
ลุยครับถือปืนรอเลยครับเปิดประตูแล้วปล่อยมันเข้ามาเลยครับ
ฝั่งไหนวะ เมื่อกี้เราเข้ามาทางนี้ต้องทางนี้ดิทางใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ทางนั้นแหละพี่ถูกแล้วเปิดเลย ถอยมา อืม
โอ้โห
อืมอัดอั้น
มันหลุดมามันหลุดมามันหลุดมา
อัดอั้นกันเหลือเกิน ถอย ถอยถอยถอยเครื่องบนมาพี่
อุ้ยเหี้ย
<laughs> สุดยอดเลยพี่แซน
โดนตัวเองอะระเบิดโดนตัวเอง
อัดหน้าไปเลยไงพี่
ชื่ออะไรเห็นชื่อแล้ว
เฮ้ย
มีอีกเหรอ
ผีระเบิดอยู่หลังกำแพงนี่อยู่หลังประตูพี่ โอ้ยเฮียเยอะเกินไป เฮ้ยอยู่ข้างบนพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกือบไปเฮ้ย มีอีกเหรอ พี่ต่อ อยู่ไหนวะ
โอ้โหแม่งเลือดไหล
สัตว์ผีระเบิดแม่งกระโดดใส่หน้าไอ้เหี้ย มิงอดทนรอแป๊บนึง
ได้พี่ ผมยังไหวอยู่
ชิบหายแล้วพี่ว่าพี่ไม่รอดว่ะมันมาหาพี่แล้ว
ไอ้ผีมันวิ่งตามอยู่บนเขาอะนะ
พี่แซนอย่าเพิ่งยิงพี่แซน
อ๋อ
ยิง
ไอ้เหี้ย
เคลียร์พี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไอ้ผีมันวิ่งตามใครอยู่บนเขาวะ
โอ้ยโอ้ย เยอะเหลือเกิน
โอ้ยเข้าประตูพี่แซนอย่าเพิ่งยิงพี่แซนอย่าเพิ่งยิงอุ้ยพี่แซนอย่าเพิ่งยิงปิดประตูมิงกลับมาได้ไหม
อืมกลับไม่ได้พี่ผมกำลังเอาตัวรอดอยู่
พี่แซนคุ้มกันหน่อย คุ้มกันพี่หน่อยคุ้มกันต่อหน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงผม
เดี๋ยว
เฮ้ยผีมันลุมตีใครอยู่บนเขาวะ
ไม่มีนะ
ไม่มีใครอยู่บนเขานะ
นะยืนเป็นกระจุกเลยประมาณ20ตัว
โอ้ยอย่าทำกู
มันมีคนชื่อโนเนมเข้ามาใหม่ว่ะแล้วก็เอดาทีเอชใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย zombie
มาครับทุกคน ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งยิงเรียกมัน
เมื่อกี้ระเบิดฝั่งนี้ปะ
เนี่ยนี่แหละ
ใช่ เอานะ พร้อมไหมครับทุกคน
เปิดเปิด
ไป เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ครับมาเลยเคลียร์ เออใช่ ใช่แล้ว แล้วก็ต้องทางนี้
เออทางนี้แหละทางนี้แหละ
เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ
ใช่แล้ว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 ประตูบานเล็กเราผ่านประตูบานเล็กมา
เอ๊ะ
ผมว่า
ทางนี้ทางนี้แหละ
ทางนู้น
ทางนี้แหละ
ผมว่าทางนู้นไม่น่าใช่นะพี่
ทางนี้แหละทางนี้แหละ
นี่แหละนี่แหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่ว่ะทำไมวะ
ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามผมมาตามผมมา
พี่แซนพี่แซนเดินก่อน ชิบหายแล้วกูเหนื่อย
อ่ะรอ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 เดี๋ยวผมไปเคลียร์ทาง
เหมือนหนังผีเลยอะแล้วแบบมันเหนื่อยคนเดียวอะไรเงี้ย
โอ้เย่ประตูอยู่ดิ ประตูอะไรวะ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยหุ่นหุ่นหุ่น
โอ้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 ถอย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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่พร้อมออกเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่
โอเคพี่มาพักหน้าประตูมาพักหน้าประตูก่อน
เฮ้ยมัน
มีไหม
ยิงรถเราแน่เลย
โอ้ใครวิ่งมาให้หุ่นเห็นวะน่ะ
อุ้ยเฮี้ยเฮี้ย
แย่ละ ทุกคนผมจะจัดการให้ทุกคนพร้อมนะ
ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดพี่เดี๋ยวผมจัดการเอง
ปิดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมิงพี่ยังไม่พร้อมพี่22% อยู่
โอเคโอเค ไม่หุ่นมันจะไม่ยิงพี่เว้ยเพราะผมจะจัดการให้เอง
เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะ
เอานะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
พี่ต่อซามิน่าพร้อมยังมารอหน้าประตูเลยพี่อย่ายิงพี่อย่ายิง
เดี๋ยวยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ยิงเลยนะ ยิงเลยนะ
zombie ระเบิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
อย่ายิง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 
ปิดก่อนตัวระเบิด
พี่ต่อวิ่งได้ปะ
เฮ้ย
วิ่งได้
ถ้ายิงอะบนเขาลงมาเป็นร้อยเลยนะ zombie อะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่งั้นหลังเราจะเข้าพี่พี่วิ่งได้ยัง
วิ่งได้ละพี่วิ่งได้ละ
รอวิ่งพี่วิ่งฉีกไปที่รถเลยนะสามคนเลยนะ
ประเด็นคือรถอ๋ออยู่ทางซ้าย
พร้อมไหม
อยู่ตรงไหนวะรถอยู่ไหนนะ
อยู่ทางซ้าย วิ่งออกทางซ้าย
รถอยู่ทางซ้ายพี่ อย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยกระเพกแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
โอเคได้ละ
เอานะ ไปเลยพี่พี่วิ่งออกพี่วิ่งออกซ้ายไปเลยเดี๋ยวผมรอให้ ไปเลยไปเลยออกซ้ายไปเลย ออกซ้ายไปเลยออกซ้ายไปเลย
ไอ้เหี้ยมันตามกูว่ะ
ไปเลยไปเลยขึ้นรถเลยสตาร์ทรถเลยสตาร์ทรถเลยพี่ผมรอให้อยู่
โอ้กระสุนเฉียดหัวเฮีย
โดนว่ะโดนว่ะ
สตาร์ทรถเลยสตาร์ทรถเลยคนหนึ่งสตาร์ทรถเลย
โดนว่ะ เจ็บด้วย
โอ้
เออ
สตาร์ทรถเลยคนหนึ่ง ไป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 
มามามา ไอ้รถโดนว่ะ
เฮ้ย
รถโดนเร็วเร็ว
ไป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 
อ้าวมิงยังไม่ขึ้นมิงยังไม่ขึ้น
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทิ้งวีรบุรุษ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมกูดาวไปไปไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นแล้วไปเลย
ไอ้เลือดไหลมาพันผ้าก่อนไหม
ไป
เออไปไปพันที่อื่นพี่ไปพันที่อื่นขอร้องละ
ลง ไป พันที่ถนนพันที่ถนนถนนไป
เออ ออกแล้วพี่เราเห็นมันมันเห็นเราอะ
<laughs>
ไม่เราปลูกบ้านปิดด้วยเราต้องปลูกบ้านมุมมุมมุมไงสี่มุม
จริงต้องปลูกบ้านเพื่อเป็นตัวบังอ่ะ
เออปลูกบ้านสี่มุมอ่ะมุมนี้ มีสี่มุมอ่ะหลักสี่หลัก แล้วทางออกสามทางอ่ะ
เปิดเปิดเปิด
เก็บเกาะเก็บอะไรมาเผื่อนะ
เข้ามาเข้ามา
แค่วิ่งมาให้ถึงว่าแต่ปืน drop ยากกว่าเดิมเยอะเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ของมันไม่เฟ้อมากไงพี่มีอะไรให้ทำเยอะ
เฮ้ยทำไมประตู มันเหลือ 99% แล้ววะชนเหรอ
มันเป็นระบบทำลายตัวเองของเกมพี่ ต้องคอยหากล่องมาซ่อมอยู่ตลอด ซ่อมที่ธง